สวัสดีกันทุกคนนะครับ วันนี้พี่จ๋าเอาพี่น้องมาโชว์นะครับ เป็นพี่น้อง Pocket นะครับ ตัว Pocket ตัวนี้เป็น Pocket One นะครับ Pocket One เป็นตัวเล็กตัวจิ๋วนะครับ ได้ถ่านประมาณหนึ่งกระสอบ ตอนนี้ยังไม่ได้ติดล้อนะครับ ก็เลยดูเตี้ยไปนิดนึงนะครับ ติดล้อขึ้นมาก็จะสูงประมาณสัก หกเจ็ดเซนอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเจ้า Pocket ทูนะครับ ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วมี เอ่อมาพร้อมชุด ควบแน่นน้ำส้มควันไม้นะครับ ตัวนี้ด้านหน้าประตูนะครับ หลายคนได้เห็นคลิปไปแล้วพี่จ๋าได้สอนไปแล้วว่าทำยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ออกมาเป็นเตาแห่งอนาคตนะครับสำหรับสองรุ่นนี้นะครับ ใครที่มีงบอยู่ห้าใบเทาก็จะได้ตัว หนึ่งกระสอบไปส่วนที่มีใครที่มีสิบใบเทาก็จะได้ตัวสองกระสอบไปนะครับส่วนตัวนี้ packing เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมชุด น้ำมันชุดจุดน้ำมันนะครับ เดี๋ยวตัวนี้นะครับมันมีชุดเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือชุดน้ำส้มควันไม้นะครับเพิ่มสั่งเพิ่ม แต่ถ้าไม่มีชุดน้ำส้มควันไม้ก็คืออยู่ที่สิบใบเทานะครับ เพิ่มเติมมาอีก เป็นเสร็จแล้วรวมสิบสองใบเทารวมส่งนะครับ ตัวนี้เป็นเจ้าหยดน้ำ Pocket ทูนะครับ ตัวนี้ก็ห้าใบเทานะครับค่าส่งสามใบแดงนะครับ เราจะมีหลายรุ่นออกมานะครับนี่เป็น Pocket One นะครับทั้งหมดที่ลูกค้าได้สั่งเอาไว้นะครับสิบกว่าคิวนะครับใจเย็นนิดนึงนะครับ เริ่มประกอบแล้วก็เริ่ม วันนี้ ของหมดนะครับเหล็กหมดก็ต้องไปซื้อเหล็กก่อนนะครับไปรวบรวมเหล็กมาก่อนให้เอามาประกอบแล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะครับอันนี้ทั้ง ขึ้นมาให้แล้วนะครับ บางส่วนก็จะได้เร็วขึ้นนะครับ ประกอบได้เร็วขึ้น นี่ครับเป็นชุดน้ำมันด้วยนะครับตัวนี้ชุดควบแน่นน้ำส้มเอ้น้ำส้มควันไม้สำหรับเจ้า หยดน้ำมินินะครับหกร้อยลิตร นี่ก็จะเป็นชุดที่ ประกอบไว้นะประกอบไว้ให้ช่างเขาทำ ขึ้นรูปเอาไว้นะครับ ชุดน้ำมันเขาเตรียมพร้อมที่จะ ส่งไปกับชุดที่ลูกค้าที่สั่งมานะครับ สั่งจองเข้ามาได้นะครับ ตัวนี้อย่างราคาที่บอกนะครับสวยงามนะครับสวยงามแข็งแรงทนทาน แล้วก็เป็น เอกลักษณ์ของพี่จ่าเองเลยนะครับ รูปแบบนี้แล้วก็มีน้ำมันน้ำส้มควันไม้ แต่ตัวนี้ยังใส่ร่วมกับน้ำส้มควันไม้ไม่ได้นะน้ำมันนะครับ มันมันทางมันแคบนะครับห้องมันแคบ ก็เลยอาจจะต้องแยกชุดน้ำมันเป็นสายยางหยดอีกทีหนึ่งฉะนั้นพี่จ่ายังไม่ได้ทดลองทำนะ เดี๋ยวรอขึ้นตัวใหม่ก่อน จะเอาแบบให้ครบเซตเลยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถทำชุดควบแน่นน้ำส้มควันไม้ได้เหมือนกันนะครับ มีมีลูกค้าสั่งอยู่เดี๋ยวพี่จ่าทำให้ ตอนนี้รอรอล้อนะครับตอนนี้ก็จะส่งให้กับคิวแรกไปก่อน คิวที่สั่งมาแรกๆไปก่อนนะครับ ก็คือส่งไปรายคิวแล้วแต่ว่าตัวนี้สำหรับคนที่ไม่ต้องการน้ำส้มควันไม้นะครับ เดี๋ยวรอซื้อเหล็ก เหล็กหมดเนี่ยจะทำชุดทำกับข้าวตรงนี้ให้นะครับ จะได้เอาไปทำกับข้าวกันนะครับ มีหลายคนส่งคลิปมาให้พี่จ่าดูโอ้โหสุดยอดเลยนะครับ ทำกับข้าวแล้วใช้ได้จริงนะครับ ใช้ได้จริง เอกลักษณ์พี่จ่าคือจะเป็นลายไม้นะครับ เป็นลายไม้คือเราเอาเอาถ่านเนี่ยมาเผาไม้ เตาเผาไม้ก็เลยต้องเป็นลายไม้นะครับ แข็งแรงแน่นอนครับ แผ่นเรียบขึ้นลอนนิดนึงนะครับ ขึ้นลอนถ้าไม่ขึ้นลอนจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่ อันนี้ขึ้นลอนให้นะครับ แบบเรียบง่ายสวยงาม นะครับล้มก็ได้อะไรก็ได้ มีการ์ดมีการ์ดรอบตัวนะครับ การ์ดรอบตัวสามารถเอาล้มนอนได้นะครับ สวยงามไหม สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม หยดน้ำพ็อกเก็ตหนึ่งพ็อกเก็ตสองนะครับแล้วมีหยดน้ำมินิตัวนู้นมินินะครับมินิสำหรับตัวคู่หยดน้ำตัวใหญ่นะครับคือเป็นเตาของจริงหกร้อยลิตรนะครับถ้าเป็นจัมโบ้ก็เป็นรุ่นพันไอสองพันห้าร้อยลิตรไปเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นไซส์ที่แบบพี่จ่าจะทำไม่เยอะมันน่ารักดีนะครับแล้วก็ใช้งานได้จริง ครับผม